อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ลุกหลบเร็ว
จุดหมายของ
ถึงแล้ว
ต้องมาอื้อเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะครับกับ Anndy Review หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะช่วงเหตุการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ หลังจากปลดล็อกนี้แล้วแต่การ์ดเราไม่ตกนะครับ วันนี้ Anndy Review ก็จะพามาเที่ยวกันที่ ไร่สิริมนตานะครับ หรือเรียกชื่อหนึ่งคือบ้านไร่ครูตานะครับ อยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าสถานที่กางเต็นท์ที่นี่ แล้วก็ที่เล่นน้ำเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับ เนี่ยครับ หลังจากที่เราขับรถเข้ามานะครับ จากทางเข้าก็จะเป็น ลานจอดรถฝั่งนี้ลานจอดรถจะมีสองฝั่งครับ มีด้านนี้กับทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับว่า ข้างในบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็ ทางเข้าก็ ถือว่า ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ถ้าไม่เจอฝนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ รถโหลดมาไม่ได้นะครับ นี่ครับไร่สิริมนตาบ้านไร่ครูตานะครับ เป็นระเบียบของที่นี่นะฮะ นี่ก็จะมีพี่ๆมากางเต็นท์กัน ที่นี่ก็จะจัดโซนให้เป็นที่เฉพาะสูบบุหรี่นะครับ ที่นี่มีอาหารขายครับ ก็ค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าใช้ไฟก็ เพิ่มอีกห้าสิบบาทครับ นี่ครับ นี่เรานอนกันที่นี่ แล้วก็ที่นี่ใช้แอร์ได้นะฮะ ก็จะค่าไฟก็เพิ่มอีกเป็นหนึ่งร้อยบาทครับ จากถ้าใช้ธรรมดาห้าสิบบาท นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เรานอนกันในรถครับ ที่นี่ครับ วันนี้เอาแอร์มาครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทางด้านในก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูฐานน้ำกันที่เล่นน้ำ นี่ก็จะมีเป็นส่วนของจุดลงทะเบียนแล้วก็สั่งอาหารได้ครับ เนี่ยห้องน้ำที่นี่ก็จะมี มีอยู่ด้านตรงนี้นะครับ ตรงที่จุดลงทะเบียนแล้วก็มีด้านในนู้น อันนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของลานกลางเต็นท์นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ เป็นห้องน้ำ ทางนี้ที่จอดรถจะร้อนนะฮะ ต้นไม้ยังไม่มี ไม่เหมือนทางนู้น ทางนู้นก็มีร่มไม้บ้าง นี่ครับ ส่วนของห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูทานน้ำที่ลงเล่นกันครับ นี่ครับ ก็จะมีเหมือนเป็นลานยื่นออกไป อย่างนี้กางเต็นท์ได้ครับ ถ้าใครชอบก็มากางเต็นท์ได้นี่ครับ ไปกางได้หมดฮะ ชอบตรงไหนก็กาง กางได้เลย นี่ครับ บรรยากาศริมน้ำ โอ้ น้ำใสมากครับ น่าเล่นสุดๆ นะครับ เป็นบันไดทางลงนี่มีชิงช้าให้เล่นด้วยครับ ทางด้านนู้นน้ำจะลึกหน่อยนะครับ ถ้าทางนี้ที่มีแค่ไม้ไผ่มีลำธารตรงนี้ มีฝายตรงนี้ก็ตื้น บรรยากาศโดยรอบที่นี่ถือว่าดีนะครับ คนก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งเปิดครับ นี่ครับ มารวย เดินมาลูกมา เดินเล่นครับ ที่นี่พาน้องหมามาได้ครับ ที่นี่เขาเปิดเมื่อต้นปีนะคะ แล้วก็เจอพิษโควิดก็ปิดไป แล้วก็เพิ่งมาเปิดเนี่ยฮะ เมื่อต้นเดือน ช่วงต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมา นี่ครับ ครับ เดี๋ยวลงไปครับพี่ <laughs> อันนี้พี่เจ้าของครับ นี่ฮะ ที่นี่สาหร่ายเยอะครับ มีปลาด้วย แต่ว่า ไม่เป็นผลในการเล่นน้ำฮะ เนี่ยก็จะมีอย่างเงี้ย ให้เราลงไปกลางได้เลย เนี่ย นี่ครับ ฮะ ก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่ ไร่สิริมนตราครับ มินตราสินะ ไร่สิริมินตราครับ บ้านไร่ครูตาครับ ก็อยู่แค่นี้เอง อำเภอปากช่องนะฮะ นครราชสีมาครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย